สวัสดีสวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมปรวรรต ชาแนลนะครับ มีผ้า เอ่อ เจ้าสีเผือกนะครับ เจ้าสีเผือกนี่จะเป็น เอ่อลาดไวนะครับ ลาจไวร์ สายพันธุ์นอร์เวย์นะครับ ผ้าเข้ายางเหรียญนะครับ เพื่อให้เกิดความคุ้นเคยกับ พื้นที่นะครับ เวลาเขาย่างออกมาก็ สังเกตเบิ่งได้ว่าเขาจะหย่ำ หย่ำปากนะครับ จะเป็น น้ำลายเป็นฟองนะครับ ให้แสดงถึงกะ ความอยาก แต่น้อยนะครับ ปากเขาจะเป็นฟองแบบนี้นะครับ หย่ำปาก ไอ้พ่อพันธุ์ตัวนี้ก็ <coughs> อายุ ราวๆสามเดือนกว่านะครับ นับจากเกิดเลยครับ อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด เนี่ย ถ้าเราบ่เอาออกมาอยู่เรื่อยเขาจะ ดื้อนะครับจะบอกบ่ค่อย ฟังความแล้วก็บ่ค่อยรู้เรื่องนะครับ เราต้องฝึกเขาแต่แต่ยังน้อย พื้นก็จะลื่นแน่นะครับพี่น้องครับ เวลาเขาย่างมันก็ ลื่นนะครับ เขาย่างไปเรื่อยๆนะครับ โดนๆก็เอาออกมาย่างเทื่อหนึ่ง นี่ครับ เวลา มาหากันเขาจะยำปากใส่กันนะครับ ให้เขาได้ย่างมื้อละ เอ่อ สิบยี่สิบนาทีนะครับ อย่างน้อยก็ให้ออกมาจักอาทิตย์ละ ละครั้งนะครับ ถ้ามีเวลา ตัวเมียจะกัดนะครับ ลาดไวร์ตัวนี้ก็จะมี ไอ้เต้านมอยู่ เขาจะมีเต้านมอยู่สิบ สิบ สิบหกหัวนะครับ หรือว่าแปดคู่ข้างละแปดนะครับแปดสองสิบหก เพื่อจะถ่ายทอด ไป ให้รุ่นลูกได้เต้าเยอะๆนะครับ พ่อพันธุ์ก็มีความสำคัญคือกันนะครับ เราจะมาผลิตแม่เป็น เป็นผลิตแม่สองสายนะครับพี่น้องครับ ผสมกับ เอ่อแลนเลสเฮานะครับ จะเอามาเป็นพ่อพันธุ์หลักที่ คอกของเรานะครับพี่น้อง พาเขากลับครับ ไปลูกปะ สัง เอ่อถ้าเกต จาก ที่ผมยืนอยู่นะครับจะ กลิ่นตัวผู้ก็จะ ลอยออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่า เวลาเขาหย่ำปากเขาจะมีกลิ่นออกมานำครับ กลิ่นหมายถึงว่ากลิ่นโตที่เขา ต้องการผสมพันธุ์นะครับ ถ้า ถ้าเขาหย่ำปากจะมีกลิ่น ออกมาแน่ แต่ว่าสำหรับหมูขาวหมูขาวเขาจะกินบ่บ่แรงเท่าหมูแดงนะครับ โดย โดยส่วนมากแล้วนะครับจะจะมีกลิ่นอยู่แต่ว่าจะกลิ่นบ่แรงนะครับบ่คือหมูแดงหมูแดงเขาจะกลิ่นแรง เอาเขา เดี๋ยวรอบหน้าเราจะเอา หุ่นมาให้เขาดม ลองเบิ่งนะครับ ผมจะมีหุ่นอยู่สองตัวเพราะหุ่น ตัวหนึ่งมันจะเตี้ย ใส่สำหรับ หมูหนุ่มนะครับ ไปลูกไป นี่ครับ บ่ค่อยได้ออกมานะครับ ค่อนข้าง จะดื้อ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ